ยินดีต้อนรับพี่ท็อปนะคะ
รถปีมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมพร้อมไปเรียบร้อย
โอเคครับผมมาจองรถยี่ห้อมิตซูนะครับรุ่นปาเจลา
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้
ปาเจโร่
โอ้ปาเจโร่ครับปาเจโร่ สวัสดีครับ วันนี้เลิกดีเลิกงามยามดีครับปกติจะมาที่โชว์รูมเนี่ยบ่อยมาเพราะว่าจะเอารถคันเก่ามาเช็คระยะซึ่งบังเอิญวันสักสองสามวันเออสักอาทิตย์ที่แล้วนะมาเอารถมาเช็คระยะแล้วซึ่งพอดีได้โปรโมชั่นดีก็เลยมาจองรถที่นี่วันนี้เป็นวันดีวันรับรถครับเป็นรถยนต์นะเดี๋ยวเราไปเล่กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่จองกับน้องจิ้วไว้ครับ
ยินดีต้อนรับพี่ท็อปนะคะ
รถปีมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมพร้อมไปเรียบร้อย
โอเคครับผมมาจองรถยี่ห้อมิตซูนะครับรุ่นปาเจลา
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
ปาเจโร่
โอ้ปาเจโร่ครับปาเจโร่ลืมไปไอเราก็หวานนั้นแต่น้องจิ๋วไม่ไม่ตักกันนะจะไปจาริยาโหนตุเลยนะเหล็กเดียว โอเคครับผมนึกไปไปไปเลยรถ
เต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคเอาอ่าเนี่ยครับมารับลูกเบ้าคนโตส่วนที่เหลือให้เป็นเรื่องของน้องจิ๋วเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ว่าผมมาซื้อรถได้อันดับแรกเลยนะต้องข้อตังเมียก่อนนะครับแล้วอันดับที่สองก็คือว่าพอดีมาพบโปรโมชั่นดีแล้วก็เซลล์ค่ายเขานิสัยดีนะครับแล้วก็เขาให้ให้เขาเรียกอะไรให้คำแนะนำดีนะครับเอาขายของ
ค่ะนะคะตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวปาเจโร่สปอร์ตนะคะรุ่นนี้นะคะน้องไม่ปลายแดงเลยค่ะรุ่นไม่หลาสุดเลยค่ะตัวนี้ล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันนะคะถูกมากเลยค่ะชมรถเลยนะคะ
แถม
เต็มเต็ม สวยมากค่ะ
คำท่ามคำ คำท่ามีคำท่าหนึ่งว่าหลังจากผมซื้อรถไปแล้วกูเจ้าดังเลยเพราะวัน
โอ้ยพี่ท็อปตังเยอะแยะพ่นได้อยู่แล้วค่ะ
เนี่ยครับรถ
ด้านในนะคะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะตัวนี้เครื่องสองพันสี่นะคะดีเซลค่ะระบบออปชั่นตัวนี้ก็คือมาครบครันให้เลยนะคะจะเป็นเบาะนั่งนะคะเบาะไฟฟ้าตัวนี้มีหน้าจอให้ด้วยนะคะอ่าแล้วเรามาเลยด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะมีหน้าจออีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ก็สามารถ ดูนั่งฟังเพลงได้นี่สวยมากเลยค่ะของแถมก็เราก็จะมาให้ครบแล้วนะคะตัวนี้ในส่วนของอุปกรณ์ในรถก็จะมีครบหมดเลยค่ะเป็นรถเจ็ดที่นั่งมาดูด้านล่างนะคะด้านล่างอ่าพี่ท็อปรู้เลยยังคะ
ไอ้ก้มยังไงเนี่ย
เปิดประตูตรงไหนคะพี่ท็อปเจอไหมคะตรงไหนคะไฟฟ้านะคะตัวนี้
วางวางอีจอดเอ
นี่กดนะคะ
อ
นี่เหมาะมากสำหรับการใช้งานนะคะอุ้ย
ต้องต้องรอพี่
สวยมากเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
เออโอเคนะครับเอาทีนี้ให้ให้น้องจิ้วฟังพอดีเพราะมันประทับใจน้องจิ้วมาเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเราวันเท่าไปไล่ทีแล้วเวลาเราไปซื้อแล้วแต่ว่าพอมาพบกับน้องจิ้วมันคือว่าเขาจะให้คำแนะนำดีแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเช็คเร็วก็คือประวัติได้เช็คเร็วคือว่าเราพร้อมที่จะรถก็มาเร็วนะครับให้น้องจิ้วฝาก
ค่ะ ค่ะ กี่วันคะพี่ท็อปสามวันนะคะ
สามวันให้น้องจิ้วฝากเบอร์โทรแล้วก็
รับรถเลย
ติดต่อได้ถ้าว่าเอวรถรุ่นนี้เอาเลยครับ
ค่ะจิ๋วนะคะมิตซูชูเกียรติไฟค่ายนะคะสนใจกันรถรุ่นไหนก็โทรหาจิ๋วได้เลยนะคะโทรที่ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด สี่ สี่ สอง แปด สองน้องจิ๋วนะคะอย่าลืมนะคะบริษัทมิตซูชูเกียรติสนใจรุ่นไหนก็มาออกรถกับจิ๋วได้เลยค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ